ครับ วันนี้เฮาจะมาแต่งค่าวจ๊อยนะครับ ตี้เป๋นลักษณะของค่าวก้อมนะครับ มา ค่าวก้อมก็คือตัดมาจากค่าวยาวนะครับ ก็ตัดเป๋นส่วนๆ มาจากค่าวยาวนะ จะเป๋น 4 บาท 5 บาท หรือ 6 บาทอะหยังก็เป๋นค่าวก้อมนะครับ มา ค่าวก้อม ค่าวก้อมก็คือลักษณะมันบ่สมบูรณ์ในแบบฉบับค่าวยาว คือมีหัวจั่วและกำลงท้ายนะครับ มา หันก่อครับ เป๋นบาทหัวจั่วและบาทลงท้ายนะครับ ทีนี้เฮาจะมาอู้เถิงค่าวก้อมเลยนะครับ ก็คือจะเอาส่วนใดมาเขียนก็ได้นะครับ มา แล้วก็จ๊อยกั๋นสั้นๆ นะครับ 4 บาท 5 บาท ก็จ๊อยกั๋นไปนะครับ มาต๋ามแบบฉบับของโบราณนะครับ อย่างเช่น หันก่อ ตี้ผมยกตั๋วอย่างมาเดี๋ยวนี้นะ ขึ้นต้นเนี่ยนะครับ ก็คือเป๋นลักษณะของบาทก้อมนะครับ มา บาทก้อม บาทก้อมนะคืออย่างใดนะครับ ก็คือบาทเดียวนะครับ ค่าวบาทเดียวนะครับ อย่างเช่นนะครับ สาวฮับเจ๊า กิ๋นข้าวห่อต๋อง บ่าวเตียวกอง กิ๋นจิ๊นไก่ต้ม กิ๋นจิ๊นไก่น้อย อย่างหมู่เนี้ยนะครับ หันก่อครับ ได้ยินกำโบราณมา เปิ้นมีบาทเดียวเนี่ยนะครับ เปิ้นมีบาทเดียว เปิ้นก็จบกั๋นได้นะครับ เปิ้นก็อู้กั๋น ท่องกั๋น สมัยโบราณเปิ้นมานะครับ ผมก็เป๋นละอ่อนสมัยเมื่อปี๋ประมาณ 500 506 เนี่ยนะ 500 อย่างหมู่นี้นะครับ มา ก็ได้ยินรุ่นปี้เปิ้นได้จีบกั๋นนี่ ก็เปิ้นก็มีก้อมเดียวนะครับ ก็จีบกั๋นไปจีบกั๋นมาอย่างเงี้ยนะครับ รุ่นนั้นเปิ้นยังมาจีบกั๋นเป๋นค่าวอยู่นะครับ รุ่นประมาณ 500 นะครับ ปี๋ 2500 นะครับ มา 2500 ต้นๆ นะครับ หรือหลังกว่านั้นนะฮะ อันนี้เนี่ยมาอู้เถิงก๋านแต่งค่าวก้อมเลยนะครับ ค่าวลักษณะบาทก้อมนี่นะครับ เอาอันตอน อันนี้บาทเดียวก่อนนะฮะ เดี๋ยวให้ต่อไปทำบาท ทำบาท ทำบาทนะครับ บาทเดียวเนี่ยครับ สี่ตั๋วแรกนี่นะครับ สี่ตั๋วแรกเนี่ย หรือสามตั๋วนะครับ มา โบราณเปิ้นมีสามตั๋วนะ สาวฮับเจ๊า หันก่อครับ สาวฮับเจ๊า กิ๋นข้าวห่อต๋องเนี่ย หันก่อ สาวฮับเจ๊าเสียงตรีนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านจะแต่งค่าวจ๊อย ค่าวก้อมเนี่ยครับ เสียงตรีนะครับ ต้องลงเสียงตรีนะครับ จะเป๋นตรีต๋ายหรือตรีสั้นก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วก็บาทตี้สองนี่คือเสียงจัตวา กิ๋นข้าวห่อต๋อง ฮะ ต๋องเสียงจัตวานะครับ บ่าวเตียวกอง หันก่อครับ บ่าวเตียวกอง บ่าวเตียวกองนี่ก็สัมผัสนี่นะครับ มา พอดีมันบ่ได้เอาไม้ ไอ้ตั๋วสัมผัสมาไว้นี่นะครับ ทีนี้เฮาก็ เอาไว้หน่อย สัมผัสนะครับ สัมผัสตั๋วนี้นะครับ สองตั๋วนี้สัมผัสนะครับ บ่าวเตียวกอง กิ๋นจิ๊นไก่น้อยน้อย เสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ ทีนี้เฮาจะมาแต่งเป๋นกำเป๋นกำ เอาไปทีละวรรคนะครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าวรรคนะครับ เนี่ย วรรค 1 วรรค 2 วรรค 3 วรรค 4 นะครับ อันนี้ ทั้งหมดนี่เขาเรียกว่า 1 บาทนะครับ 1 บาทมีสี่วรรคนะครับ ทีนี้เฮามาแต่งเลยนะครับ วันนี้เฮาจะมาแต่งเรื่องค่าวจ๊อยนะครับ อันว่าค่าวจ๊อย อันว่านะครับ หันก่อ จ๊อย เสียงตรีนะครับ ทีนี้เฮามาเขียนอันว่าแล้วครับ อันว่า เฮาก็ได้ภาษาล้านนาไปเลยนะครับ อันว่า อันนะครับ สะกดไปเลยนะครับ อันนะครับ อันนี้อันนะครับ อัน ตั๋วอะเป๋นอักษรกลางนะครับ ใส่ไม้ซัดไป สะกดด้วยตั๋วนะ อันนะครับ อ่านว่าอัน อันว่านะครับ ว่าเสียงโทนะครับ เสียงโทปกติใจ๊ตั๋ววะนะครับ หันก่อครับ ตั๋ววะ ว่านะครับ หันก่อครับ อันว่า จะใจ๊ไม้ก๋าน้อยหรือไม้ก๋าวงก็ต๋ามใจ๋นะครับ อันว่านะครับ อันว่า หันก่อครับ อันว่านะครับ ครับ อันว่า อ่านอันนั้นนะครับ อันว่านะครับ แต่เปิ้นบอกว่า อันว่านี่เปิ้นบอกว่าใจ๊กำพิเศษก็ได้นะครับ กำพิเศษนี่มาจากภาษาเขมรนะครับ เปิ้นใจ๊ตั๋วละนะครับ ใจ๊ตั๋วละนี่นะครับ ไม้กือเนี่ยนะครับ ไม้กือเนี่ยนะครับ ไม้กือ ลือเนี่ยนะครับ ลือเนี่ยครับ เปิ้นก็จะหื้อเป๋นไม้ อย่างอี้ หันก่อครับ ไม้กือ อันตั๋วนี้อ่านว่า อันว่า แตนนะครับ แตนกำเอาว่า อันว่านะครับ อันว่า อันนั้นได้แล้วนะครับ อันว่า ทีนี้เฮาเขียนแบบภาษาเขมรนะครับ ตั๋วพิเศษนะครับ อันว่านะครับ อันว่า อันว่า ได้แล้วนะครับ อันว่าค่าว ค่าวนะครับ ค่าว ข่าว ข้าว เสียงโทนะครับ ใจ๊ตั๋วคะนะครับ คะ น่า ตั๋วนี้นะครับ ข้าว ได้ยินเสียงข้าวแล้วใจ๊ตั๋วคะนะครับ ข้าว ข้าวเสียงโทนะครับ หันก่อฮะ ตั๋ววะ ข้าว อ่านว่าข้าวแล้วนะครับ ตั๋วนี้อ่านว่าข้าวนะครับ ข้าว อ่านว่าข้าว เขียนได้แบบ หันก่อ ถ้าเฮาบ่ปอใจ๋ ตั๋วนี้ตั๋วคะนะ ตั๋วนี้เฮาเขียนเอาตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะละโฮงอย่างนี้นะครับ ก้ำอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็อ่านว่าข้าวเต้ากั๋นนะครับ หันก่อ อันว่าข้าว อันว่าข้าว ข้าว อันว่าข้าวจ๊อย จ๊อย จ๊อยเสียงตรีนะครับ จ๊อยเสียงตรี ใจ๊ตั๋วจะนะครับ เสียง ท่านต้องดูออกนะครับ ในตารางตี้ผมเกย เอาตารางไปก่อน เดี๋ยวจะงงนะครับ ตารางนะครับ ตาราง ดูในตารางนะครับ ตาราง กา ก๋า ก้า ก้า ก๋า ก๋า จอย จ่อย จ้อย จ้อย จ๊อย จ๋อย นับเสียงเลยนะครับ จอย จ๊อยนะครับ จ๊อยเสียงตรีนะครับ ใจ๊ตั๋วจะนะครับ ใจ๊ตั๋วจะนะครับ หันก่อ จ๊อย ใจ๊ตั๋วจะนะครับ จ๊อย ตั๋วญะสะกดนี่จะต้องเป๋นหางนะครับ อย่างนี้นะครับ จ๊อย หันก่อครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแล้วครับ ปริวรรตแบบตี้สองก่อนนะครับ แบบตี้สองก็คือ ก๋านตี้เอาภาษาไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นภาษาล้านนานี่นะครับ แล้วประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะ ผสมผสานกั๋นตวยนะครับ เพราะว่ามันมีก๋านปริวรรต หื้อมันได้ภาษาตวยนะครับ ได้ต๋ามหลักภาษาตวยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาเลยนะครับ อันว่า อันนี้อันว่านะครับ เฮาก็บ่เขียนว่าเป๋นลือแล้วนะครับ บ่เขียนว่าเป๋นลืออย่างนี้แล้วนะครับ ลืออย่างนี้นะ บ่ใจ้อย่างนี้นะครับ เขียนเป๋นอันว่าเลยนะครับ อันว่า เพราะว่ากำนี้มันเขียนมาแตนอันว่าบ่ได้นะครับ มันก็เขียนอันว่าเลยนะครับ อันว่านะครับ อันว่าบ่ต้องลือแล้วนะครับ บ่ลือ อันว่านะ ถ้าสมมติว่าเป๋นข้าวตั๋วนี้แหละครับ อันนี้เป๋นข้าวตั๋วอย่างอี้แหละครับ ก็ใจ๊ตั๋วคะ คอคนนะครับ หันก่อ หันก่อ เอามาต๋ามเสียง เทียบมาต๋ามเสียงนะครับ ข้าวนะครับ ข้าว หันก่อ แล้วตั๋วนี้แหละครับ ตั๋วนี้ก็เทียบมาต๋ามตั๋วเปิ้นมีนะ ตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะใจ๊คอควายนะครับ หันก่อ ตั๋วละละโฮงใจ๊ตั๋วละนะครับ หันก่อ แต่อ่านเต้ากั๋นนะครับ อ่านว่าข้าวเหมือนกั๋นนะ สองอันนี้นะฮะ อ่านว่าข้าว อันนี้ก็อ่านว่าข้าว อันนี้ก็อ่านว่าข้าว บ่ใจ้คล้าวนะครับ อ่านว่าข้าวเหมือนกั๋นนะครับ ข้าวจ๊อยนะครับ จ๊อย จ๊อย ตั๋วจะนะครับ ยืมตั๋วชอช้างนี่ครับ เปิ้นมาเขียนนะครับ อ่านว่าค่าวจ๊อยนะครับ หันก่อครับ ทีนี้เฮามาได้แล้วนะครับ อันว่าค่าวจ๊อยนะครับ อันว่าค่าว อันนี้ก็ค่าว อันนี้ก็ค่าวนะ อันว่าค่าวจ๊อยนะครับ ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษากำอู้แล้วครับ ก็คือภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 นะครับ ต๋ามสำเนียงกำอู้นะครับ บ่เกี่ยวกับหลักก๋านอันบนนี้แล้วนะครับ อันบนนี้เปิ้นปรับเทียบนะครับ เอาตั๋วยืมภาษาไทยมาปรับเทียบหื้อมันเป๋นอักษรล้านนาแล้วนะครับ ตั๋วอะ ตั๋วนะ ตั๋ววะนะครับ ตั๋วคะนะครับ ตั๋วกะ ตั๋วละ ตั๋วจะนะครับ หันก่อฮะ อันนี้บ่ใจ้ตั๋วกละตั๋วกะนะ อันนี้เป๋นตั๋วภาษาไทยนะครับ อันว่านะครับ หลับต๋าเลยนะครับ เฮาบ่ผ่อนี่ตั๋วนี้ละ หรือว่าอาจจะเล็งๆ ดูสักหน่อยก็ยังได้ ฟังนะครับ ฟังตางบนเปิ้นว่านะครับ แล้วเอาภาษาไทยสะกดเขียนไปต๋ามนั้นนะครับ อันว่านะครับ เฮาเขียนเลยนะครับ เอาสะกดเขียนเลยนะครับ ภาษาไทยไปเขียนไว้ได้ครับ อันว่า อ๋อ มันตรงกั๋นก็แล้วไป แลผ่อไปไหนนะครับ อันว่า ค่าวจ๊อย ค่าวนะครับ ค่าว ได้ยินเสียงค่าวแล้วมัน ค่าว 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 ภาษาไทยเปิ้นก็เขียนเนี่ย ข้าวนะครับ แม่ บ่ใจ้คล่าวนะครับ ข้าว อันสองอันนี้ก็อ่านว่าข้าวเหมือนกั๋นนะครับ อันว่าค่าวจ๊อย จ๊อย จ๊อย มันต้องเอาจอจานเขียนนะครับ จ๊อย จ๊อย ไม้เอก จ่อย จ่อย ไม้โท จ้อย จ้อยนะครับ เสียงโทนะครับ จ้อย จ๊อย เสียงตรีนะครับ จ๊อย อันว่าค่าวจ๊อย หันก่อครับ วันนี้ได้แล้วนะ ได้ไปวรรคนึ่งแล้วนะครับ วรรคแรกของค่าวแล้วครับ เฮาจะได้แต่งค่าวเป๋นแล้วนะครับ เอา วันพูกเฮาจะต่อแถมวรรคนึ่งนะครับ